สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม 2567 นะครับเราก็มาแลกกันนะครับว่าสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นเปลืองนะครับ เริ่มจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็เริ่มเห็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านของเกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซียนะครับก็เป็น สัญญาณบ่งบอกนะครับว่าเราเริ่มที่จะแก่เรียกเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทยนะครับก็คือเข้าสู่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เร็วๆนี้แล้วนะครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้ก็ยังคงเห็นกลุ่มเมฆค่อนข้างที่จะ หนาแน่นนะครับอยู่ทางด้านฝั่งทะเลอันดามันนะครับ ส่วนผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์ชุมพรนะครับช่วงเช้าวันนี้ก็เห็นเป็นกลุ่มฝนกลุ่มก้อนเล็กๆนะครับอยู่บริเวณหน้าชายฝั่งของจังหวัดชุมพรนะครับ ส่วนผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์สทิงพระจังหวัด Songkhla นะครับก็เห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะครับอยู่หน้าชายฝั่งของจังหวัด Songkhla แล้วก็ปัตตานีนะครับ ในส่วนของรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดแล้วว่านะครับวัดได้ 37.8 องศาเซลเซียสนะครับที่สนามบินสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ 23.9 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ ในส่วนของรายงานปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่7หัวเช้าของเมื่อวานถึงที่7หัวเช้าของวันนี้นะครับ สำหรับเกณฑ์การกระจายฝนเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์กระจายตัวค่อนข้างจะดีนะครับมีตกตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับลงไปถึงจังหวัดนราธิวาสเลยนะครับโดยฝนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในปริมาณของฝนเล็กน้อย ถึงปานกลางนะครับแล้วก็มีรายงานฝนตกหนักเข้ามาด้วยนะครับอยู่ที่อำเภอชะวางจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็เป็นฝนที่มากที่สุดนะครับที่วัดได้ 49.3 มิลลิเมตรนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งออนนี้นะครับก็ยังคงมีฝนได้พื้นที่อยู่นะครับแล้วก็มีฝนหนักเป็นบางแห่งได้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เกณฑ์กระจายตัวจะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีเนี่ยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 24 ถึง 28 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 33 ถึง 37 องศาเซลเซียสนะครับก็ในระยะนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับให้ระมัดระวังอันตรายนะครับที่มาจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงไปด้วยนะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะครับก็ช่วงนี้ยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคลื่นในทะเลยังคงต่ำกว่า1เมตรนะครับแต่ถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาสูงได้มากกว่า1เมตรนะครับยิ่งในช่วงนี้เนี่ย ฝนฟ้าคะนองก่อตัวบริเวณชายฝั่งค่อนข้างเยอะ มากนะครับยังให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเนี่ยต้องระมัดระวังการเดินเรือนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ มาถึงคาดหมายสภาพอากาศและผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 นะครับระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 พฤษภาคม 2567 นะครับ ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตอนบนนะในระยะนี้เนี่ยฝนก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ได้ตลอดช่วงนะครับ เช่นเดียวกันกับทางด้านของภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ฝนยังอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ได้ตลอดช่วงนะครับจะมีฝนลดลงนะครับตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ของเราไว้ด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจ